ข้างบนนะครับเป็นเหล็กหกนะครับเหล็กหกจะสังเกตเลยถ้าเปรียบเทียบกับข้างๆนี่จะต่างกันเลยไหมเห็นไหมต่างกันเลยไหมความใหญ่ต่างกันเลยนะครับส่วนเหล็กข้างล่างเป็นเหล็กสี่เหล็กสี่ก็ ใหญ่ พอๆกับข้างๆเลยนะแต่ข้างๆเขาเป็นไม้นะครับเป็นไม้ไม่ใช่เหล็กเนาะต่อมานะครับเสาแผงเราใช้เสาแผงห้าต้นนะครับเสาแผงห้าต้นทาสีดำด้านเหมือนเดิมเสาแผงนี่ก็จะเป็นเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งห้าต้นเรียงกันทั้งสองฝั่งเป็นเหมือนกันเลยนะครับเสาแผงเหมือนกันเลย สอแสงทองการช่างสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านพีโน่สุขสวัสดิ์สามสิบนะครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
พีโน่สุขสวัสดิ์สามสิบหลังนี้ผมจะมารีวิวนะครับการส่งงานนะครับสองอย่างนะครับได้แก่หลังคาหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับงานหลังคาหน้าบ้านก่อนนะครับถ้าใครอยากดูคลิปห้องครัวนะครับก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับจะเขียนว่าหมู่บ้านพีโน่ งานห้องครัว number หนึ่งห้าศูนย์นะครับ number หนึ่งห้าศูนย์ พีโน่สุขสวัสดิ์สามสิบ number หนึ่งห้าศูนย์นะโอเคเรามาเริ่มมาเลยนะครับหลังนี้นะครับเป็นหลังที่ได้รับต้นแบบมาจากงานพีโน่หลังอื่นๆเลยนะครับก็คือเป็นห้องครัวสอง step แล้วก็งานหลังคาหน้าบ้านนะครับเป็นเมทัลชีท พี ยู นะครับหลังคาสไตล์โมเดิร์นเนาะ อ่ะโอเคคลิปนี้เราพูดงานหลังคากันงานหลังคานะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นซ่อนแผ่น เป็นหลังคาเมทัลชีทบุฉนวน พี ยู นะครับฉนวน พี ยู อันนี้เป็นฉนวนท้องเรียบนะครับฉนวนฉนวนท้องเรียบนะครับจะสังเกตได้เลยท้องเรียบเวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะแทบไม่ได้ยินเลยนะฮะก็คือเวลาฝนตกเสียงจะไม่ดังอาจจะดังนิดหน่อยแต่ไม่ดังเท่าเมทัลชีท พี อี หรือเมทัลชีทฉนวนท้องลอนนะครับถ้าเป็นเมทัลชีทฉนวนท้องลอนเนี่ยฝนตกเสียงจะดังมากแอบให้ดูก่อนนี่ถ้าเป็นเมทัลชีทอย่างนี้ฝนตกเสียงจะดังแต่หลังนี้ผมไม่ได้ทำนะ โอเคข้างบนนะครับเป็นเหล็กหกนะครับเหล็กหกจะสังเกตเลยถ้าเปรียบเทียบกับข้างๆนี่จะต่างกันเลยไหมเห็นไหมต่างกันเลยไหมความใหญ่ต่างกันเลย นะครับส่วนเหล็กข้างล่างเป็นเหล็กสี่เหล็กสี่ก็ ใหญ่ พอๆกับข้างๆเลยนะแต่ข้างๆเขาเป็นไม้นะครับเป็นไม้ไม่ใช่เหล็กเนาะ โอเคนะครับอันนี้ของเราเป็นของเราเป็นเหล็กกล่องนะครับขนาดใหญ่แล้วก็ไซส์หนาหมดเลยตีกรอบล้อมรอบเลย นะครับตรงนี้ก็เป็นรางน้ำนะครับร่องสีดำนี่คือเป็นรางน้ำเราทาสีดำนะครับสีดำด้านแล้วก็มีท่อระบาย <coughs> ขอโทษครับ ต่อมานะครับ เสาแผงเราใช้เสาแผงห้าต้นนะครับ เสาแผงห้าต้นทาสีดำด้านเหมือนเดิม เสาแผงนี่ก็จะเป็นเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งห้าต้นเรียงกัน ทั้งสองฝั่งเป็นเหมือนกันเลยนะครับ เสาแผงเหมือนกันเลย เสาแผงเสาระแนงนะครับ เรียกได้หมดเลย เสาแผงอันนี้ก็จะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ โอเค หรือถ้าใครจะทำนะครับ ก็จะเป็นราคาในแพ็กเกจเลย เนาะสอบถามมาได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ inbox ถามได้เลยนะ ขออนุญาต inbox นะ เพราะว่าขนาดพื้นที่แต่ละหลังไม่เท่ากันนะครับ นะครับ อันนี้ต้องขอวัดขนาดจริงก่อนเนาะ โอเค ตรงนี้ผมกำลังถ่ายดูก็คือตั้งเสาแยกนะครับ เสาอันนี้เป็นเสาตั้งแยกจากตัวบ้านนะครับ เป็นเสาสี่คูณสี่ผมจะชอบเทียบมือให้อย่างนี้เนาะสี่คูณสี่นะครับ ขนาดใหญ่มาก สี่ด้านเท่ากันหมดสี่คูณสี่ก็คือสี่ด้านเท่ากันหมดนี่ สี่ด้านเท่ากันหมด โอเคเนาะ ผมจะตั้งให้สองด้านนะครับ ก็คืออันนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้สองจะแยกตัวบ้านเลยนะครับ รับน้ำหนักแยกจากตัวบ้านนะครับ เวลาหลังคาทรุดนะครับ ตัวบ้านก็จะไม่ทรุด แต่ต้องบอกก่อนว่าหลังนี้หลังคาเขาลงเสาเข็มนี่ ตรงนี้ไม่ทรุดแน่นอน ตรงนี้เป็นพื้นปูนนะฮะ เราลงเสาเข็มไว้แล้วเราก็เท footing นะครับ แล้วก็เทปูนนะครับ ตรงนี้เป็นหัวตอหม้อนะครับ เช่นเดียวกับฝั่งนี้ ตรงนี้ก็มีเสาเข็มเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้โดนพื้นกระเบื้องปิดหมดแล้วนะครับ เราปูกระเบื้องปิดหมด นี่กระเบื้องเราตัดเข้าร่องเข้ารอยเหมือนกันหมดเลย สวยงาม เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะฮะ ต้องบอกเลย พื้นกระเบื้องตรงนี้เราเทพื้นใหม่แล้วเราก็ปูนะครับ เราปูพื้นใหม่ ตรงนี้ปูเก็บมุมนะครับ ปูเก็บมุม ต้องบอกเลยว่าตรงเนี้ยเราปูเก็บมุมเราต้องตัดแผ่นเล็กๆเล็กๆๆเนี่ยมาเรียงแล้วเราก็ตบเข้าให้มัน curve นะครับ หรือให้มันโค้งนี่แหละ เนาะงานปูกระเบื้องเราก็รับนะ ต้องบอกก่อนงานปูกระเบื้องเราก็รับนะ งานปูกระเบื้องนี่จะอยู่ในนอกแพ็กเกจนะครับ ถ้าใครจะปูก็บวกเพิ่มนะครับ ไม่เยอะครับ โอเคนะเอาเรามาคุยงานไฟกันต่อ อ่างานหลังคาต่อ ไฟนี่จะใช้ไฟกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนทุกงานที่เราใช้เลยนะเราจะมีให้ทั้งหมดสี่จุดนะสี่จุดเลยนะครับ อันนี้อยู่ในแพ็กเกจเหมือนกันไม่ต้อง on top ออกเพิ่มนะครับ อยู่ในแพ็กเกจเนาะ ก็คือโครงหลังคานี่รวมทุกอย่างเลยนะ อยู่ในแพ็กเกจหมดเลย ยกเว้นเสาเข็มเนาะ โอเค แต่ถ้าใครเอาแพ็กเกจที่ต่อเติมหน้าหลังพร้อมกัน ก็จะอ่าไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะครับ ก็คือผมทำราคาเท่ากันหมดเนาะพีโน่นี่ทำมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หลังละเยอะมากเลยเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไฟกล่องสี่เหลี่ยม เดินท่อกลมนะครับ เดินท่อกลมมีการร้อยเฟกนะครับ เก็บโค้ง เก็บงอเรียบร้อยนะครับ jump switch อันนี้ jump switch แยกส่วนนะครับ สวิตช์ของเขาจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เปิดปิดนะครับ ได้ เป็นคู่นะครับนะครับพอปิดอันนี้ ปึ๊บก็เป็นคู่หายไปเป็นคู่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นคู่ ตรงนี้ก็เป็นคู่ปึ๊บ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  โอเค งานหลังคาคร่าวๆประมาณนี้นะครับนะครับ ส่วนแปรส่วนจันทันผมเคยอธิบายในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้เลยเนาะโอเคนะครับ วันนี้ขอจบอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องพาลูกน้องไปดูงานพีโน่อีกที่หนึ่งเนาะพักนี้งานพีโน่เข้าเยอะมากเลยนะครับ สงสัยถูกโฉลกกับโครงการ เอ พี เนาะ โอเคพีโน่เซนโทนี่เยอะมากเลยตอนนี้ ครับก็ขอบคุณนะฮะที่ดูจนจบนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ใน YouTube ให้ผมหน่อย ผมอยากได้ยอด Subscribe ใน YouTube เยอะๆจังเลยอ่ะช่วยช่วยกดหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ